ถ้าเน็ตแดงก็อาจจะ อาจจะยังนะ เลยอะ ไม่รู้อะ จำไม่ได้ละ จำความได้สิ่งที่จำความได้ก็คือเมื่อก่อนแป้งเคยเป็นเด็กดีกว่านี้แต่ตอนนี้ยังด่ายับแหละ เรื่องอะไร อ๋อ เอ้ย ตอนนั้นพี่ก็อึ้งเหมือนกันแบบโอ้ว้าวป้างคิดได้ไงวะ อืม หรือไม่ก็แบบแป้งก็โตขึ้นแล้วก็ความคิดเปลี่ยนอะไรเงี้ย ก็เหมือน เมื่อก่อนเราก็แบบ เห็นใจผู้อื่นตลอดจนกระทั่งเชื่อพี่จำไม่ได้แล้วว่าว่าช่วงไหนที่พี่เริ่มแบบว่า เชื่อกูจะไปเห็นใจคนอื่นทำไมวะเมื่อคนอื่นก็ยังไม่เห็นใจกูเลย เพราะมันมีช่วงหนึ่งที่พี่พี่เป็นเด็กเด็กแบบอุ๊ยน่าสงสารจังเลยเราขอโทษนะเราผิดเอง ทั้งที่พี่ก็ไม่ได้ผิดอะเออ แต่หลังๆมาเริ่มไม่ละมึงอะไรผิด ไม่ใช่กู อ้าว เชี่ยไม่ได้ไม่ได้ เชี่ยบางคนพี่ก็แคร์นะแต่บางคนพี่ก็แบบอืมเรื่องเรื่องแล้วแต่อะ เรื่องมึง เอออันนี้ อืมก็จริงบางคนพี่ก็แบบเชี่ยทำอะไรผิดเป้าวะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นบางคนพี่ก็คิดอย่างนั้นแหละแค่แค่บางคนแต่บางคนก็แบบเออเป็นอะไรก็แล้วแต่เรื่องมึงกูไม่เกี่ยวแม้กูจะทำผิดก็ตามแต่ก็แล้วแต่เรื่องมึง ก็เป็นแค่บางคนเท่านั้นแหละ นะเปิดไลน์ดีกว่า ใช่แต่ว่าพี่ปิดเสียง Discord ไม่ปิดเสียง Discord ใน stream เออ เพราะว่าจริงๆแล้วแป้งชอบนินทาคนอื่น ก็ไม่ใช่ไงตอนที่แบบเปิดเปิดไอ้นี่ให้ดูใช่ป่ะแป้งก็แบบเฮ้ยทำไมคนนั้นเป็นอย่างนั้นวะทำไมคนนั้นเป็นอย่างนี้อะ อืมน่าจะยัง มันป้างยังไม่มีเรื่องให้นินทามีแต่พี่เคยถามว่าอืมแป้งเจอกับป้างได้ยังไงรู้จักกันได้ยังไงนุชก็ถามว่าอืมเจอกันได้ยังไงอะไรเงี้ย ก็มีถามแค่นั้นแป้งก็บอกอืมก็เจอกันช่วงเรียนมต้นมัธยม รู้จักกัน ก็แค่นั้นแหละ <laughs> อันนี้อุ้ยอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่พี่นินทาแป้งอะพี่ไม่เคยนินทาแป้งเลย ไม่ตอนแรกไม่รู้ตอนแรกแม่งก็โอ้โหทำตัวเสี่ยวใส่เลยอะเชื่อ ถ้ากลับไปเป็นถ้าโอ้โหคิดตอนนี้นะโอ้โหเชี่ยโคตรน่ากลัว ก็แป้งพูดเสี่ยวใส่อะเดี๋ยวดิ เชี่ยตอนนั้นเล่นไอเดนกันอะ อายุประมาณมสามมสามนั่นแหละ เอ้ยแล้วก็มาพูดเสี่ยวใส่อะไอตอนนั้นก็เป็นเด็กเออเออไม่รู้เรื่องอะไรก็โอ๊ยอะชิคเกอร์อะเขินจังเลยอะไรเงี้ย
อรุณสวัสดิ์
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 อืม
ลำคอมีปัญหานะเพิ่งพูดได้
รู้ใช่ไหม ไม่นะ
ฮะ
ลำคอฉันมีปัญหานะแต่ว่าแสบคอ
<laughs> ถ้าสังคมแต่ละที่ก็ไม่เหมือน
เพื่อน
ก็จริง
กัน อืม แค่ตอนแรกอะแป้งแป้งไม่ใช่อย่างนี้จริงๆถ้าดู
ฟีน่าเบ้าอ่ะไม่ยอมตอบ
ดูไลฟ์อยู่ก็รู้ไว้ซะกำลังนินทาอยู่อยากมาฟังก็มาฟังละ
ฟีน่าไม่พูดอ่ะฮัลโหล
ปีหน้าปีหน้าหญิงอ่ะ
ฮัลโหล
นี่ไง
ว่าไง อรุณสวัสดิ์
ได้ยินหรือเปล่า
ลงล่างกันไหมจ๊ะ
อืมตอนแรกก็แบบ เตงอุ้ยเดี๋ยวสิเที่ยพูดมาก็พูดเตงใส่อะ ที่ตอนแรกแบบไปเที่ยถ้าโหถ้าไม่รู้จักกันก็แบบอืมก็ จีบทั่วไปแหละแต่รู้จักกันแล้วแบบเชี่ยเป็นไรอะ มันเป็นเด็ก
ปะปะ
แล้วแป้งเป็นแล้วแล้วนึกสภาพดิใช่แป้งเป็นคนเริ่มจีบก่อนใช่ปะแล้วดูตอนนี้ดิไอ้เชี่ย เออเป็นคนแบบเปิดก่อนอะเปิดก่อนได้เปรียบ เราจะไปไหนกันอะ เฮ้ยโลเพกัน เดี๋ยวไม่ได้ลง
ทำได้ กันรี
ข้าถามว่าพวกเราจะไปไหนกัน
ก็ ไม่มีนะ ที่ให้ไปอ่ะ
ไม่มีที่ไป
แต่ว่าเขาขายอาหารกันอยู่ตรงนู้นอะไปดูไหม
อ่ะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างเผื่อมีของแซ่บๆเออเผื่อมีของแซ่บ
เผื่ออยากกินอาหาร ใช่ไหมจ๊ะ เฮ้ยอาจารย์วาร์ปได้เหรอ ไม่ไม่ค่อยชอบพลังวาร์ปอาจารย์เลยวะ โกงเกิน เฮ้ยแต่วันนี้อยู่กับป้าก็ไม่น่ามีเรื่องอะไรหรอกมั้ง <laughs> แต่ถ้าอยู่กับแป้งนี่ไม่แน่ เอ้ย อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์นะ
เดินเดินไปหยิบตรงนั้นเลยใช่ไหม
ไอริสลืมชื่อเส้น
ก็เสียงเบาแท้
ว่าไงนะ
ถ้าถามว่าหลับสบายดีหรือเปล่าเมื่อคืนอะ
อืม เราสบายดีแล้วเจ้าล่ะ
เนี่ยองค์ชายจะพูดอย่างนี้หรอครับเนี่ย
เสียงเสียงเจ้าเบามากเลย
เสียงเบามากใช่ไหม
ใช่ เฮ้ยใครมันคิดคิดคิดอะไรวะ
ดังขึ้นหรือยัง
ตัวท่านหอมจังเลยอ่ะ
ดังขึ้นแล้ว
อาบน้ำยังเนี่ย
เราควรไปเรียนเลยไหม
เอ๊ะเขาว่า
อ๋อไม่แค่สูดดมเนี่ย
เขา
เข้าแล้วมันมันหอม
เขาเขาจะเอาให้
หอมน่ะ
ใช้แบบนั้น
เขาเรียกข้าวแบบมาสามวันแล้วน่ะ
โอ้ไม่ได้อาบน้ำสามวันเลยเหรอ ไม่ได้อาบเหมือนกัน
โอ้
เห็นอาจารย์แบร์ไหมครับ
วันนี้สมาคมการค้าเปิดวันแรก เจ้ามีอะไรจะฝากข้าซื้อหรือเปล่า
อาจจะป่วยเล็กน้อยแล้วมั้งครับ
อ่าแล้วอาจารย์คนอื่นเหรอครับ
ไม่เห็นเหมือนกันครับ
แนะนำหรือเปล่า
อ๋อ โอเคครับ
แนะนำ
ข้ายังบอกไม่ได้นะ แต่ว่า เจ้าลองโยนจำนวนเงินมาก็ได้เดี๋ยวข้าลองเลือกไปให้เจ้า
ข้ามีอยู่ เท่าไหร่วะ เก้าสิบเอ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ห้าหกเจ็ด ข้ามีอยู่เก้าสิบเจ็ด
ว่าไง
เหรียญ
ข้าข้าฝากเจ้าซื้อเวทได้ไหม
เออเออก็ได้ แต่ว่า อ่ะว่ากันก็เอา ส่งกันมา เก้าสิบเหรียญใช่ไหม
แล้วก็อีกสิบหกไข่มุกน่ะ อุ้ยเยอะนะเรามีตังค์เยอะนะรวยนะ มันจะโลกปล้นเป้กันหรือเปล่า
ถ้าซื้ออะไรได้ก็ลองซื้อมาดูนะ
มันต้องไปใส่
เจ้าให้ข้ามากี่เหรียญนะ
ถ้าให้เจ้าไปสิบห้าสิบห้าเหรียญกับอีกสิบสองไข่มุก
อู้ยี่สิบสองไข่มุกเลยอ่ะ
สิบสองไข่มุก
เยอะจังเลยอ่ะ
ใช่
โอเคแล้วเจ้าหลับฟีน่า
ถ้ามี
โหเราอาชีพเมงเลย
สิบหกไข่มุก
อ๋อ
โอ้ใช่
เจ้าสนใจขึ้นไปข้างบน
แล้วก็เก้าสิบ
ว้าวท่านสามารถไปทำกาแฟได้หรือเปล่าคะ
อะไรวะ สี่ห้าหกเจ็ด
เออ
เก้าสิบเจ็ดเหรียญ
ข้าขอซื้อเมล็ดกาแฟเก่าได้ไหม
โอเคเลย
โอ้ยเอา
จะสอบไหม
ให้ค่ะเหรอ
ค่าฝากด้วยนะ
อืมแล้วเดี๋ยวเอามาให้นะ
อุ้ย
ข้าข้าควรจะกี่ดื่มไหมคะเนี่ย
ได้แล้วน่ะ
ท่านวิเวียนท่านไปแล้วไอ้เหี้ยเส้นยึดน่ากลัวจริง
จริงจริงเดี๋ยวนี้ก็ไม่สนใจกันแล้วไงเดี๋ยวนี้ก็ไม่สนใจกันแล้วไงเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยสนใจอะไรกันแล้วไง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่
ก็รักเรามันเก่าแล้วไงก็เราไม่ใช่เพื่อนนี่ก็จริงนี่ก็ใช่นี่ก็ใช่สิก็ใช่สิ
ก็เพื่อนไง
เจ้าไม่ใช่เพื่อนแล้วไง
ก็เพื่อน
เจ้าไม่เคยเห็นพวกฉันเป็นเพื่อนไง
ข้าเหลือตังค์อยู่สิบห้าบาทอ่ะ
ไม่เชื่อ
ท่านท่านอย่าพูดจาโกหกปลดพุทธปลดพจน์ปลดปลดทุกข์
ไปซื้อ
ท่านโง่น่ะ
ไปทำการบ้าน
โอ้โหสภาพสภาพข้ากับเจ้ายังไม่มีสมุดเลยด้วยซ้ำ
ว่าแต่
ข้ายังไม่มีเดี๋ยววันนี้ต้องไปซื้อแหละเดี๋ยวจะโดนหักคะแนน
ทำไมเขามีปีกอ่ะ
ข้ายังไม่รู้เลยว่าการบ้านทำยังไง
ว้าวเขามีปีก
ข้าจะไปลอกนะคนที่ส่งก่อน
ข้ารอด้วย
เคโรย
ไปไปสนีย์ด้วยถ้าจะไปส่งตังค์ให้ที่บ้าน
วันนี้มีเรียนไหมเนาะไปดูบอร์ด
ท่านไว้ครับ
ไม่ทราบเลย
ครับ
สารฮะ
ขอให้เป็นเช้าที่ดีนะครับ
มีมารยาทสำหรับ
ศาลเจ้าหมูมาว่ะ
โอ้คุณหนูเอ่อขอตัวก่อนนะครับ
เชี่ยเลยลูกจริงเหรอของภาคไหนอ่ะเหลือเท่าไหร่นะสี่หกสี่โอ้ยสี่ร้อยเลยอ่ะอืม เฮ้ยเชื่อเข้าไม่ได้ แย่ละแย่ละ อ๋อ เนี่ยพอ live stream ไปแล้วแล้วก็ นี่ไปด้วยแล้วกระตุกมากแล้ว โอ้เน็ตหลุดอ่ะ อ๋อพี่เพิ่งได้ตังค์มาเองอ่ะ โอ้ย โอ้ยเน็ตเน็ตกาก